การภาวนาเป็นการเปลี่ยนร้ายให้เป็นดี เปลี่ยนผิดกลายเป็นถูก เปลี่ยนทุกข์ กลายเป็นไม่ทุกข์ หลวงพ่อคำเขียน สุวรรณโน อาจารย์คะ การภาวนาจะเปลี่ยนร้ายให้เป็นดี เปลี่ยน ผิดให้เป็นถูก หรือว่าเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นไม่ทุกข์ได้จริงเหรอคะ
ครับก็เป็นอย่างที่หลวงพ่อคำเขียนท่านได้ ปรารภเอาไว้ เพราะว่าการภาวนาเนี่ย ก็หมายถึง ทำจิตให้เจริญ คือความขยันรู้เนี่ยท่านหลวงพ่อคำเขียนจะเน้นว่าขยันรู้การขยันรู้เนี่ยรู้นี่คือรู้สึกตัว ขยันรู้สึกตัวนี่แหละ ก็คือการภาวนา ที่จิตใจของเราเนี่ย มันร้าย มันเป็นทุกข์มันหลงก็เพราะว่าเกิดจากขาดสติขาดการภาวนา ทุกครั้งที่เรารู้สึกตัว จิตมันก็พ้นออกมาจาก สิ่งที่เลวร้ายทั้งหลาย ทุกครั้งที่ เรามีความรู้สึกตัว จิตมันก็ เปลี่ยนจากสิ่งเลวร้าย ซึ่งเรียกว่าเป็นความหลง มากลายเป็นความดีของจิตได้ ทำให้จิตร้ายกลายเป็นจิตดี ทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็เปลี่ยนจากจิตที่เป็นทุกข์ไปสู่ความไม่มีทุกข์เนี่ย สรุปแล้ว ความร้ายก็ดีความทุกข์ก็ดีมันเกิดจากความหลง เกิดจากความหลงของจิตหลงไปกับอารมณ์ทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกตัวเนี่ยเท่ากับทำให้จิตนี่มันรู้ให้มันตื่นออกมาจากความหลง ถ้าจิตตื่นออกมาจากความหลงแล้วก็ เปลี่ยนจากร้ายเป็นดีทั้งนั้น ถ้าจิตตื่นออกมาจากความหลงเมื่อไหร่แล้วก็ เปลี่ยนจากทุกข์เป็นไม่ทุกข์ได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการภาวนาคือการ ขยันรู้ขยันรู้สึกตัว เมื่อขยันรู้สึกตัวก็ทำให้จิตมันเจริญ มันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เพราะว่า จิตมันเริ่มมีปัญญามันฉลาด ฉลาดที่จะอยู่เหนืออารมณ์ร้ายอารมณ์ทุกข์ได้ เปลี่ยนได้
และอย่างของตัวอาจารย์เองเนี่ยนะคะ อาจารย์มาเลือกการเจริญสติด้วยวิธีแบบเคลื่อนไหวนะคะ
ครับ
ตามแนวของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภเนี่ย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานใช่ไหมคะ
ครับ
มีเพื่อนของเราสงสัยค่ะ สงสัยว่าการเจริญสติของอาจารย์ด้วยวิธีนี้เนี่ย อาจารย์มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตยังไง ถึงมาเจริญสติ
ครับในยามที่ เรามีปัญหาชีวิต มีความทุกข์ แล้วก็หาทางออกของชีวิตไม่ได้ ก็เป็นส่วนที่โชคดี ที่ได้ รู้จักกับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อคำเขียน รู้จักแนววิธีการปฏิบัติหลวงพ่อเทียน แล้วก็ได้รู้จักกับกัลยาณมิตรที่ฝักใฝ่ในการปฏิบัติธรรม ก็ถือว่าเป็น ความโชคดีที่ได้รู้จักบุคคลเหล่านี้ และโชคดีขึ้นมีก็คือ เราได้รับการแนะนำ <laughs> แนะนำว่าให้เจริญสติสิ คือการอาศัยกายที่เรามีอยู่นี่แหละ ให้เป็นประโยชน์ซะ กายที่มันพิการ มันสร้างประโยชน์อะไรกับเราไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราเอามาใช้ประโยชน์ในการเอามาปฏิบัติธรรมเอามาเจริญสติตามดูตามรู้กายไปเรื่อยๆนี่แหละ มันก็ช่วยทำให้เราเปลี่ยนชีวิตใหม่ได้ โดยเฉพาะชีวิตของคนเราเนี่ย มันหนีไม่พ้นเรื่องของกายกับเรื่องของจิต ก็เอาจิตเนี่ยไปรู้กายซะในอิริยาบถต่างๆเพราะในแต่ละวันเนี่ยเราต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว กายที่อยู่นิ่งๆเนี่ย มันทำให้จิตมันซึมให้จิตมันหลับได้การที่เอาจิตเนี่ยไปรู้กายเนืองๆเนี่ย ในอิริยาบถต่างๆเนี่ยมันเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะ คนทุกคนเนี่ยมันต้องมีการเคลื่อนไหวโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การใช้ชีวิตการทำหน้าที่การทำงานทุกอย่างเนี่ย มันต้องอาศัยกายที่เคลื่อนไหวทั้งนั้นเลย ทีนี้เราก็ไม่เคลื่อนไหวฟรีๆ ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวมีการขยับตัวให้เราเติมความรู้สึกตัวลงไป แทนที่จิตมันจะไปปรุงแต่งกับอารมณ์ต่างๆ ในเรื่องของความคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคต เราก็อาศัยจิตเนี่ยมารู้สึกอยู่ที่การเคลื่อนไหวของกายซะ การดื่มน้ำ ก็ให้รู้สึก การแปรงฟัน การทานอาหาร การจะพลิกตัวการจะแต่งตัวจะหยิบจะฉวยอะไรเนี่ย มันต้องมีการเคลื่อนไหวทั้งนั้น แล้วก็อย่าให้มันฟรีๆอย่าเคลื่อนไหวฟรีๆก็เติมสติให้รู้สึกรู้สึกลงไปการรู้สึกกับกายบ่อยๆอย่างนี้ล่ะ ก็เรียกว่าเป็นการภาวนา ขยันรู้สึกขยันรู้สึกจิตมันก็จะเจริญได้แทนที่จะไปกับอารมณ์ต่างๆก็กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว มันก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตได้เหมือนกัน ทั้งๆที่เราก็มีความรู้เรื่องการปฏิบัติธรรม รู้ตามตำรา แต่ถ้าไม่ ลงมือที่จะเจริญหรือปฏิบัติเนี่ย เราก็จะรู้แบบรู้ไม่จริง มันจะเป็นการรู้เกิดจากความคิด คิดรู้แต่การเจริญสติเนี่ยเป็นการสัมผัสรู้ รู้ลงไปที่ของจริง พอรู้ของจริงเนี่ยมันก็ไม่สงสัย ไม่สงสัยแล้วมีความมั่นใจ จิตมันก็เปลี่ยน จากความหลงไปกับอารมณ์มารู้สึกตัวมากับตัวเราเนี่ย มันก็เปลี่ยนได้ ชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องไปที่ไหนหรอกก็อาศัยร่างกายนี่แหละมาเป็นที่ ปฏิบัติธรรมซะ เคลื่อนไหวก็รู้เนี่ย แต่ว่าการรู้กายอย่างเดียวเนี่ย มันก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่าในกายแต่ละคนเนี่ย นอกเหนือจากการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันยังมีอาการต่างๆที่ออกมาจากกายด้วย อาการของกาย ก็คือ เรื่องของทุกขเวทนา ซึ่งทุกคนในหลีกเลี่ยงไม่พ้นเลยใช่ไหมเราไม่ได้รู้แต่เพียงกายอย่างเดียวเราก็เห็นอาการต่างๆเป็นทุกขเวทนา
ค่ะ
เราก็จะเข้าใจเรื่องของกายมากยิ่งขึ้นว่ากายเนี่ยไม่เคยแสดงความสุขให้เราเห็นเลย มันมีแต่เรื่องของความทุกข์ความร้อน ความหนาวเดี๋ยวมันก็หิว นี่มันก็จะขับจะถ่ายจะปวด จะเมื่อยเดี๋ยวก็ต้องหายใจเข้าหายใจออกมันต้องมีการแก้ไขกายอยู่เรื่อยๆเลย พอเราแก้ไขแต่ละครั้งอย่างเช่นว่าเราหิวข้าว อันนี้เป็นทุกข์บีบคั้นละ เราก็ไปทานข้าว การไปทานข้าวเนี่ยเท่ากับเป็นการแก้ทุกข์ให้กับร่างกาย พอทานข้าวอิ่มแล้วเราก็เรามีความสุข แล้วว่าเรามีความสุขมันไม่ใช่ มันเป็นการแก้ปัญหาความทุกข์ของกาย พอปัญหาของความหิวหมดไปแล้วมันก็หมดปัญหาความหิวแก้ทุกข์ตรงนั้นได้แล้วก็มีความสุข สมมติว่าความสุขเนี่ยมันก็สุขไม่จริงหรอกไปเดี๋ยวมันก็หิวอีกอ่ะอ๋อกายเนี่ยมันต้องมีทุกข์นะมันก็เริ่มมีการเห็นทุกข์ของกาย ทุกขเวทนา เราก็เห็นกายเรามันเป็นความจริงอ๋อมันเป็นทุกข์แล้วเราก็จะไม่ค่อยจะไปยึดมั่นถือมั่นมาแล้วความทุกข์มันไม่น่ายึดมั่นถือมั่นหรอกมีไว้ให้เรารู้เท่านั้น มันก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวทนาอย่างเดียวมันยังมีความคิดปรุงแต่ง
ค่ะ
มันมีเรื่องของจิตด้วย
ค่ะ
มีเรื่องของจิต มีเรื่องของความคิด โอ้เดี๋ยวมันก็คิดดีเดี๋ยวมันก็คิดไม่ดี ในสิ่งเดียวกันที่เราเห็นเนี่ยในคนคนเดียวกันที่เราเห็นเนี่ยบางทีเราก็ว่าเขาดี แต่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไม่ดีซะแล้วในช่วงระยะเวลา1วันเนี่ยเรามองคนเนี่ย
เดี๋ยวถูกใจเดี๋ยวไม่ถูกใจว่ากันไปสลับกันมา
เดี๋ยวก็ดี ครับเนี่ยความคิดเนี่ยมันก็เชื่อไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เราก็ว่าเรามีความสุขเดี๋ยวความสุขของความคิดที่ว่าสุขนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงเป็นไม่สุขแล้ว สิ่งที่เราชอบเราชอบได้ไม่นานเดี๋ยวเราไม่ชอบแล้วโอ้ยความคิดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้เลยเสมอเสมอ เห็นความไม่เที่ยงความคิดไอ้เราก็อยากให้มันคิดดีๆ อย่าคิดแต่เป็นกุศล อย่าคิดแต่มีความสุข พออยู่ไปอยู่มาอ่ะความคิดไม่ดีมาอีกแล้ว ความคิดที่เป็นทุกข์มาอีกแล้ว แสดงว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันเป็นอนัตตานะ
ค่ะ
เราเชื่อมันไม่ได้เลย เราไม่สามารถที่จะบังคับมันได้ให้ได้อย่างใจเราไม่ได้หรอก โอ้เข้าใจเรื่องความคิด และความคิดมันมาจากไหน มันก็มาจากจิต จิตเนี่ย จิตที่คิดว่าเป็นเราเนี่ย มันก็เป็นผู้ที่ผลิตความคิดออกมาทั้งนั้น โอ้ยตัวจิตเนี่ย มันก็ยังเชื่อไม่ได้ อ๋อตัวจิตมันเป็นตัวโรงงานผลิตความหลอกลวงครั้งยิ่งใหญ่เลย เดี๋ยวมันก็หลอกให้เราดีเดี๋ยวมันก็หลอกให้เราไม่ดีอ๋อแล้วคนทั่วไปก็เชื่อความคิด เพียงแค่เรารู้กายอย่างเดียวนะ เราก็เห็นทั้งเวทนา เห็นทั้งจิตเห็นทั้งธรรมะ ในส่วนเดียวกันเลยออกมาจากกาย ไม่อย่างกับเราอะไร เราดูนาฬิกาสักเรือนหนึ่ง เราก็จะไม่ใช่เห็นเฉพาะนาฬิกาหรอก เราเห็นเข็มนาฬิกาเห็นเลข เห็นยี่ห้อเห็นประเทศผู้ผลิตรวมเป็นหนึ่งเดียวได้นะเพียงแค่เห็นในสิ่งสิ่งเดียวนั้นเพราะฉะนั้น ผมเพียงแค่เริ่มต้นรู้กายไปเรื่อยๆ มันก็เห็นอาการของกายเป็นเวทนาเห็นอาการของจิตคือความคิดเห็นจิตเห็นธรรมะรวมอยู่เป็นหนึ่งเดียวกันในตัวสิ่งที่เรารู้เราเห็นนั่นเองมันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ได้ มันก็เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นชีวิตแบบนี้ ชีวิตที่ อาศัยการรู้สึกตัวแบบนี้แหละแล้วก็จะใช้ได้แบบตลอดชีวิตไปเลย เป็นที่พึ่งตลอดไป มันก็เลยเกิดความมั่นใจ มั่นใจในครูบาอาจารย์ ที่แนะนำวิธีการปฏิบัติมั่นใจในวิธีการปฏิบัติ มั่นใจในธรรมะ ถ้าคนเรามีความมั่นใจแล้วก็ มันก็ไม่มีความกังวล ไม่ต้องกังวลถึงอดีตไม่ต้องกังวลถึงอนาคต ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องปัจจุบัน เพราะเกิดจากความมั่นใจ ตรงนี้แหละมันก็เปลี่ยนจากชีวิตที่เลวร้าย กลับกลายเป็นดีได้ เปลี่ยนจากความทุกข์มาเป็นความไม่ทุกข์ได้เหมือนกัน อันนี้ถือว่า เป็นปัญญาที่เกิดจากการไม่เจริญสติ
ค่ะ ทีนี้ มีคำถามที่ชัดตรงไปกว่านี้อีกนะคะอาจารย์ว่าเป้าหมายในการใช้ชีวิตของอาจารย์ในโลกนี้และโลกหน้าเนี่ยเป็นยังไงคะอาจารย์เดินมาถึงจุดนี้แล้วค่ะ ปฏิบัติธรรมเจริญสติภาวนาด้วยวิธีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานจนมีภาวะอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วช็อตต่อไปล่ะค่ะอาจารย์มีเป้าหมายสำหรับโลกนี้และโลกหน้าอย่างไร
ชีวิตที่ ผ่านจากอดีต ที่มาถึงปัจจุบันนี้นี่ ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่ ดีแล้วหลุดรอดมาดีแล้วแต่เรื่องในอนาคตเรื่องเป้าหมายนี่ มันยังไม่มีนะเพราะว่า มันยังมองเห็นว่ามันสิ่งนั้นมันยังไม่มีหรอกในเรื่องของอนาคตเนี่ย ถือว่ามันความรู้สึกของผมว่ามันไม่มี มันอาจจะมีได้ก็เพราะเราคิดมันขึ้นมา เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเป้าหมายอะไร ไม่ได้คิดว่าต่อไปจะทำอะไรเพื่ออะไร ไม่ได้คิดถึงล่วงหน้าแบบนั้นเลย เพียงแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยเรามีชีวิตอยู่อย่างไม่ต้องเป็นทุกข์ก็เอาละ เมื่อเริ่มไม่ทุกข์จากปัจจุบันนี่ถ้ามันจะมีพรุ่งนี้มีมะรืนมีชาติหน้าภพหน้าก็ไม่ต้องกลัวละ มีความมั่นใจละเรามีเครื่องมือของพระพุทธเจ้าคือเครื่องมือที่เรียกว่ารู้สึกตัวนี่แหละถือว่าเป็นจุดรอดของชีวิตเรา อยู่แบบไม่เป็นอะไร ไม่ต้องเป็นอะไรหรือมีเป้าหมายว่าจะต้องใช้ชีวิตแบบไหนต่อไปจะเป็นอย่างไรไม่มี เมื่อไม่มีเนี่ยมันก็ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องอนาคตเลย
ตกลงเป้าหมายในโลกนี้ก็ไม่มี เป้าหมายในโลกหน้าก็ไม่มี
คือไอ้การมีแต่ละครั้งหรือการจะต้องเลือกแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ต้องมีปัญหาอย่างหนึ่งมันมีความพลุงพลังอย่างหนึ่งไอ้ความมีความเป็นเนี่ยมันเป็นความพลุงพลังนะ
ค่ะ ก็เลยไม่เอาเสียเลย
เราอยู่กับความรู้สึกตัวแบบไม่เป็นอะไร เมื่อไม่เป็นอะไร แล้วมันจะเอาอะไรแล้วโลกหน้ามันจะไปทำอะไร มันดูแล้วมันก็แปลกๆในความรู้สึกนะเพียงแต่ว่าเราอยู่ในโลกนี้ แบบหน้าที่ ปัจจุบันก็ใช้ชีวิตแบบทำหน้าที่อีกไม่ช้าเราก็ต้องตายจากโลกนี้ไปซะ แล้วก็อยู่แบบทำหน้าที่ถ้ามันจะมีโลกหน้า เราก็ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะโลกนี้มันดีโลกหน้ามันก็ต้องดีชีวิตเราเนี่ยอยู่อย่างไรมันก็ไปอย่างนั้น
อาจารย์คะแต่ว่าผู้ปฏิบัติธรรมโดยส่วนมากโดยเฉพาะผู้ที่ทำอะไรได้ เยอะหน่อยหรือว่าปฏิบัติธรรมได้ก้าวหน้าหน่อยเนี่ยนะคะท่านก็มักจะมีการอธิษฐานสร้างบารมี อย่างใดอย่างหนึ่งไว้ นี่ก็มีเพื่อนของเราสงสัยมาแล้วค่ะว่าและสำหรับตัวอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มเนี่ยนะคะ ได้เคยอธิษฐานสร้างบารมีอะไรไว้ไหม ทั้งสำหรับโลกนี้แล้วก็โลกหน้าถ้าหากว่าชาติหน้ายังต้องเกิดอยู่อีกเนี่ยนะคะ
ครับ ก็ไม่เคยคิดว่าจะสร้างบารมีอะไรนะคิดว่าทุกวันนี้เรา อยู่แบบมีหลักของชีวิตเนี่ยก็เพียงพอแล้ว มันเหมือนอย่างกับว่า บารมีเนี่ย มันมีแล้วต้องไปสร้างอะไรล่ะ มันมีอยู่แล้วอย่างเช่นเราทานข้าว เราอิ่มแล้ว อิ่มแล้วต้องไปทานอะไรอีกล่ะเพราะฉะนั้นการอธิษฐาน ของบุคคลทั่วไปก็อธิษฐานไปเถอะการอธิษฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี อธิษฐานเพื่อจะให้จิตเราเนี่ยไปสู่จุดนั้น
อาจารย์กำลังจะบอกว่าดีสำหรับคนอื่นแต่สำหรับอาจารย์เนี่ยคิดว่าโอเคละไม่ต้องอธิษฐานอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็ไม่มีอนาคต
อย่างบางคนเขาปฏิบัติธรรมมามากๆเขาก็ปรารถนาเป็นพุทธภูมิหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อนุโมทนา เพราะว่าเป็นสิ่งที่ ดีอธิษฐานส่วนที่ดี แต่อย่าลืมว่าอธิษฐานนะไม่ใช่อ้อนวอนก็ทำไปเถอะถือว่าเป็นประโยชน์แต่สำหรับผมนี่ไม่ได้อธิษฐานอะไร ชีวิตทุกวันนี้มันก็ดีอยู่แล้ว มันพอแล้วสำหรับทุกวันเนี่ย แล้วเรื่องอนาคตเนี่ยไม่เคยกังวลว่าจะเป็นอย่างไรจะไปเกิดเป็นอะไรไปอยู่ที่ไหน ไม่กังวล มันเกิดความมั่นใจว่านี่แหละ ตรงนี้แหละ
เรามาถูกทางแล้ว
มันดีแล้วมันดีแล้วไม่รู้จะเอาอะไรกัน คือคนเราเนี่ยบางทีสมมุตินะเป็นอุบาปไมยว่า เราอยากจะเจอคนที่ดีสำหรับเรามีพร้อมทุกอย่างสำหรับเราเนี่ย สวยที่สุดในโลกรวยที่สุดในโลกฉลาดที่สุดในโลก แล้วก็มีความพร้อมที่สุดในโลกนี่มันก็พอแล้วจะไปหาใครอีกล่ะ
พอใจแล้วว่างั้นเถอะ
มันมีแล้วมันพร้อมแล้ว
แต่จริงๆความพอใจของอาจารย์ที่จุดนี้ก็ไม่ใช่ว่า ทุกอย่างในชีวิตแบบสมบูรณ์ไปซะหมดเพียงแต่ว่าเราพอใจในจุดที่เรามีอยู่เป็นอยู่ ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครับ มันมี ความสุขที่เราจะแบ่งปันกันได้ ในเรื่องแง่คิดคือคนเราเนี่ยถ้ามีชีวิตอยู่ด้วยความพอใจ
ค่ะ
พอใจในสิ่งเรามีเราเป็นแล้วก็ยอมรับกับมันได้ ยอมรับแล้วก็พอใจเนี่ยผมว่า จะอยู่ที่ไหนจะเป็นอะไรเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหานะ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยอยากจะมีความสุขต้องรู้จักพอใจแล้วก็ยอมรับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ใช่อยู่แค่นี้นะ เราก็ควรจะทำหน้าที่ของเรา ในฐานะที่เรา อยู่ในโลกนี้ อยู่แบบไม่เป็นอะไรเนี่ยแล้วมันจะเอาอะไรเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขอฝากไว้
ค่ะ ธรรมกถาวันนี้นะคะก็เห็นทีว่าจะเอวัง ลงด้วยความที่ว่า แท้จริงสุขนั้นอยู่ใกล้ เพียงจิตพอใจสุขเสมอ ทำดีดีดลปรนเปรอบำเรอใจสุขทุกเมื่อเอ่ย